สังเกตนะคือมันจะเป็นอ่างน้ำมากกว่าที่ที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
อืม
ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นน่าจะเรือ แต่
อืม
ดูก็มันแบบไม่น่าจะเอ่อบนเรือมากกว่า ไม่น่าจะบนเรือนะ
อืม
ในเนื้อหาก็คือมันมีคนคุยอ่ะมันมีผู้ชายคุย มีผู้หญิงคุย
อืม
นะเออแต่ตรงเนี้ยเราก็คือยังไม่พูดดีกว่า
อืม
สมมติพูดไปเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าเราเอ่อเขากำลังจะคุยอะไรกันอยู่
อืม
ก็อยากให้คนที่อยู่บนเรือเนี่ย ให้รับรู้ว่า คือกู้ข้อมูลเนี่ย กู้กลับมาได้หมด
อืม
ถึงเขาจะพูดอะไรเนี่ย ก็ให้เขาอะระวังไว้หน่อย
อืม
เอ่ออยากจะแก้ตัวเนี่ย ให้ระวังไว้หน่อย
อืม
ทุกอย่างที่เขาจะออกมาพูดเนี่ย เราอาจจะสวนตลอดอะตัวแจ็คอะจะสวนตลอด
อืม
หักล้างคำพูดของเขาตลอดอะคือสมมติเขาจะออกมาพูดว่ามันเลือดแค่นิดเดียวเนี่ย
อืม
อ่ะผมก็บอกแล้วว่าเลือดที่แจ็คเห็นในภาพเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ใช่นิดเดียว เราไม่โพสต์อะไรที่แบบทำให้เขาเอ่อเสียหายนะ